สวัสดีครับ วันนี้กลับมาพบผมกุนซือแมวล้มโต๊ะ V3 กันเหมือนเดิมครับวันนี้ทางซูแมวครับนะก็จะมาวิเคราะห์บอลกันเหมือนเดิมครับวันนี้หยิบมาหนึ่งคู่ครับนะเอามาฝากกันสำหรับนั่งทางยูทูบกันเหมือนเดิมครับก็เลยครับนะทางซูแมวครับก็มีกลุ่ม วี พี ครับมาแนะนำครับนะก็เป็นหน้าของกลุ่ม พี ของทางซูแมวครับตอนนี้ครับในกลุ่ม วี พี ของทางซูแมวครับนะก็เข้ากลุ่มฟรีครับไม่มีเสียค่าใช้จ่ายนะแต่การเข้าครับเพียงแค่ไลน์เข้ามาเท่านั้นครับก็จะได้เข้ากลุ่ม วี พี เลยครับขอย้ำครับนะแค่ไลน์เท่านั้นครับก็จะได้เข้ากลุ่ม วี พี เลยครับทางซูแมวไม่มีหักค่าใช้จ่ายไม่มีเสียรายเดือนนะครับในกลุ่ม วี พี ทางซูแมวครับนะก็จะมีทีเด็ดตัวเต็ง วี พี ครับให้ทุกวันครับอย่างต่ำครับนะทางซูแมวครับก็จะคัดเน้นๆไว้ให้ครับ สี่ถึงห้า คู่เป็นประจำทุกวันนะแล้วก็จะมีด้านของตัวบอลสดครับตัวบอลสดก็จะรันกันทั้งวันครับแล้วก็จะมีด้านของ risk score สูงแรกบวกสูงเต็มนะครับอย่างต่ำครับนะทางสแมวครับก็จะคัดสวยๆไว้ครับ สิบถึงสิบห้า คู่เป็นประจำทุกวันนะและอย่างครับนะที่ขาดไม่ได้ครับก็เป็นด้านของตัวสเต็ปครับนะตัวสเต็ปของทางสแมวครับก็จะคัดสวยๆไว้ครับ สองถึงสาม ชุดเป็นประจำทุกวันนะครับสำหรับเพื่อนพี่ท่านไหนครับที่สนใจครับที่อยากเข้ากลุ่ม วี พี ทางซูแมวครับเดี๋ยวทางซูแมวครับนะก็ทิ้งไลน์แอดไว้ครับอยู่ใต้คอมเมนต์นะทางซูแมวปักหมุดไว้ให้ร้อยนะครับก็เป็นด้านของ แอด ซี ที แปดแปดเก้าเก้านะครับอย่าลืมครับมีแอดนำหน้าด้วยนะ ซี เอ ที แปดแปดเก้าเก้านะครับใครที่สนใจครับก็สามารถแอดเข้ามาได้ครับหรือใครสแกน คิว อาร์ Code ด้านบนก็ได้นะก่อนจะมาฟังวิเคราะห์กันครับทางซูแมวก็ฝากทุกคนนะครับกดไลค์กดแชร์กด sub กดติดตามไว้กุนซือแมวด้วยครับเพื่อเป็นกำลังใจนะให้กุนซือแมวทำคลิปต่อๆไปนะครับ มาครับเราก็มาฟังวิเคราะห์กันนะครับนะหนึ่งคู่ครับที่หยิบมาฝากในวันนี้ครับนะก็เป็นด้านของบอลกัลโช่เซเรียอาครับก็เป็นด้านของยูเวนตุสนะครับนะเต็มสนามไออันอารีนาตูรินนะครับต้อนรับการมาเยือนเลชเช่ครับคู่นี้ครับนะก็ทำการเตะกันช่วงเวลาตีหนึ่งสี่ห้าของบ้านเรานะครับมาครับแล้วก็ดูด้าน head to head ของทั้งคู่ก่อนครับนะคู่นี้ครับเจอกันสิบครั้งหลังสุดทุกรายการนะครับนะทางยูเวนตุสครับเอาชนะได้หกครั้งครับเสมอกันมาที่สามครั้งครับส่วนทางเลชเช่ครับนะเอาชนะได้แค่ครั้งเดียวครับในล่าสุดของทั้งคู่ที่พบกันนะครับนะก็เป็นด้านของเกมลีกเองครับเมื่อวันที่สามเดือนห้าครับนะในปีสองพันยี่สิบสามครับก็เป็นด้านของยูเวนตุสครับนะเปิดบ้านเอาชนะได้ที่สองประตูต่อหนึ่งครับมาครับเราก็มาดูด้านของผลงานครับนะของทั้งสองทีมกันก่อนครับอะไรทางเจ้าบ้านครับอย่างยูเวนตุสครับผลงานของเขาในห้าครั้งหลังสุดด้วยกันครับพวกเขาสามารถเก็บชัยได้สามครั้งครับเสมอไปหนึ่งครั้งแล้วก็แพ้ไปหนึ่งครั้งด้วยกันนะสามครั้งที่พวกเขาชนะครับนะก็เป็นด้านของเกมลีกตัวเองทั้งสามนะครับก็มีบุกมาชนะทางอูดิเซ่ครับนะที่ สามศูนย์ ครับบุกมาชนะทางเอมโปลีครับนะที่สองประตูต่อศูนย์ครับแล้วก็เปิดบ้านเอาชนะทางลาซิโอได้นะที่สามประตูต่อหนึ่งครับส่วนหนึ่งนัดที่เสมอครับนะก็เป็นด้านของเกมลีกของตัวเองครับพวกเขาเปิดบ้านเสมอทางโบโลญญาไปครับนะที่หนึ่งประตูต่อหนึ่งครับส่วนหนึ่งนัดที่พวกเขาแพ้ครับนะก็เป็นเกมล่าสุดของพวกเขาครับก็เป็นด้านของเกมลีกตัวเองนะที่เขาบุกไปแพ้ทางซัสโซโลมาครับนะที่สี่ประตูต่อสองครับส่วนการลงทุนของพวกเขาครับในห้าครั้งหลังสุดด้วยกันครับพวกเขาสามารถทำเงินได้ถึงสามครั้งครับก็เสียเพียงสองครั้งเท่านั้นนะมาครับแล้วก็ดูด้านของผลงานครับเฉพาะเกมในบ้านคำนางของทางยูเวนตุสกันบ้างครับผลงานของพวกเขาในห้าครั้งหลังสุดด้วยกันครับพวกเขาสามารถเก็บชัยได้สองครั้งครับเสมอไปสองครั้งก็แพ้ไปหนึ่งครั้งครับเกมล่าสุดของพวกเขาคำนาที่ได้เล่นเกมในบ้านของตัวเองครับก็เป็นด้านของเกมลีกตัวเองนะที่เขาเปิดบ้านเอาชนะทางลาซิโอได้ครับที่สามประตูต่อหนึ่งครับส่วนในการลงทุนของพวกเขาครับในสามนัดหลังสุดเฉพาะเกมในบ้านครับนะพวกเขาสามารถทำเงินได้หนึ่งครั้งครับแล้วก็เสียไปสองครั้งด้วยกันนะก็ต้องบอกว่าครับนะฟอร์มช่วงนี้ของทางยูเวนตุสครับนะก็อยู่ในชั่วโมงที่ดีอยู่ครับนะแต่ว่าในการลงทุนของเขาครับยังดู ห้าสิบ ห้าสิบ อยู่นะ มาครับแล้วก็ดูด้านของผลงานครับนะของฝั่งทีมเยือนอย่างเลเช่กันบ้างครับผลงานของพวกเขาใน ห้า ครั้งหลังสุดด้วยกันครับพวกเขาก็ไม่เคยแพ้ใครครับสามารถเก็บชัยได้สามนัดครับแล้วก็เสมอไปสองนัดด้วยกันนะสองนัดที่พวกเขาเสมอครับนะก็เป็นด้านของเกมลีกเองทั้งสองนัดครับก็มีบุกไปเสมอทางฟิออร์ครับนะที่สองประตูต่อสองครับบุกไปเสมอทางมอนซ่าครับนะที่หนึ่งประตูต่อหนึ่งครับส่วนสามนัดที่พวกเขาชนะครับนะก็เป็นด้านของเกมลีกเองทั้งสามนัดครับก็มีเปิดบ้านเอาชนะทางลาซิโอครับนะที่ สองหนึ่งครับเปิดบ้านเอาชนะทางซาแลนิตาน่าครับนะที่สองประตูต่อศูนย์ครับแล้วก็เกมล่าสุดของพวกเขาครับก็สามารถเปิดบ้านเอาชนะทางเจนัวได้ครับที่หนึ่งประตูต่อศูนย์นะส่วนการลงทุนของพวกเขาครับในห้าครั้งหลังสุดด้วยกันครับพวกเขาก็สามารถทำเงินได้ถึงห้านัดติดต่อกันเลยนะนะครับแล้วก็มาดูด้านของผลงานครับเฉพาะเกมเยือนของทางเลเช่กันบ้างครับผลงานของพวกเขาในห้าครั้งหลังสุดนะครับนะพวกเขาก็ไม่เคยแพ้ใครเหมือนกันครับในการเก็บชัยได้สองนัดครับแล้วก็เสมอไปสามนัดด้วยกันนะนัดล่าสุดของพวกเขาครับนะที่ออกไปเล่นเกมเยือนนะครับก็เป็นเกมล่าสุดของพวกเขาครับก็เป็นด้านของเกมลีกตัวเองนะที่เขาบุกไปเสมอทางมอนซ่ามาครับที่หนึ่งประตูต่อหนึ่งครับส่วนการทุนของพวกเขาครับในสามนัดหลังสุดเฉพาะเกมเยือนครับพวกเขาสามารถทำเงินได้ถึงสามนัดติดต่อนะครับก็บอกว่าฟอร์มช่วงนี้ครับนะของทางเลเช่ครับนะค่อนข้างร้อนแรงมากเลยครับส่วนการลงทุนของพวกเขาครับในชั่วโมงนี้ครับก็ถือว่าค่อนข้างดีเลยนะมาครับเราก็ดูด้านของอันดับตารางคะแนนกันบ้างครับตอนนี้ทางยูเวนตุสนะครับนะพวกเขาอยู่อันดับที่สี่ครับนะก็แข่งไปหมดห้านัดครับเก็บชัยได้สามนัดครับเสมอไปหนึ่งนัดแล้วก็แพ้ไปหนึ่งนัดครับได้มาสิบเอ็ดประตูครับนะเสียไปหกประตูมีสิบคะแนนครับส่วนด้านของเลเช่ครับนะพวกเขาอยู่อันดับที่สามครับนะก็แข่งไปห้านัดครับเก็บชัยได้สามนัดแล้วก็เสมอไปสองนัดครับได้มาแปดประตูครับนะเสียเพียงสี่ประตูมีสิบเอ็ดคะแนนนะครับมาครับเราก็ดูด้านของความพร้อมครับนะของทั้งสองทีมกันก่อนครับก็หลายทางเจ้าบ้านครับอย่างยูเวนตุสครับวันนี้ทางยูเวนตุสครับนำมีงานตัวบาดเจ็บเข้ามาสองคนครับแล้วก็ติดโทษแบนหนึ่งคนนะคนที่ติดโทษแบนครับนะเป็นด้านของปอป็อกบาครับที่โดนใบแดงในนัดที่แล้วครับวันนี้ก็จะไม่สามารถช่วยทีมได้ครับส่วนสองตัวบาดเจ็บครับนะก็มีด้านของมัตเทียเดซิโอครับนะกับอเล็กซานโดครับนะที่มีการบาดเจ็บก็จะไม่สามารถช่วยทีมได้นะส่วนด้านของเลเช่ครับนะพวกเขามีงานตัวบาดเจ็บเข้ามาสองคนครับก็เป็นด้านของลาแม็กบันดาครับนะกับคาติออเตมาคูครับนะที่มีการบาดเจ็บครับก็จะไม่สามารถช่วยทีมได้นะส่วนด้านของ line up นักเตะครับและก็ระบบการเล่นของทั้งสองทีมครับนะที่คาดว่าจัดลงในค่ำคืนนี้ครับก็ได้ทางยูเวนตุสครับวันนี้ให้โค้ชอย่างอัลเลกี้ครับนะเตรียมจัดระบบมาแบบ สาม ห้า สอง ครับผู้รักษาประตูครับนะเป็นด้านของเชสนี่ครับส่วนสามเซนเตอร์แบ็กวันนี้ครับนะก็มีทางด้านของดานิโลครับมีทางด้านของลูกานี่ครับอีกคนก็เป็นด้านของกัตติครับส่วนในกลางห้าตัวนี้ครับนะทางซ้ายสุดครับเป็นด้านของกัมเบโซครับทางขวาสุดนะครับนะจะเป็นด้านของ วี อาร์ นะครับนะส่วนแดนกลางสามตัวครับก็มีด้านของลาบิโอครับนะมีทางด้านของโลกาเลลี่ครับอีกคนก็เป็นด้านของฟาริโอลี่ครับส่วนคู่กองหน้านี้ครับนะจะเป็นทางด้านของวลาโฮวิชนะครับนะจับคู่กับมิลลิกครับก็เป็นสองตัวเก่งทีมคอล่าข่ายในค่ำคืนนี้นะครับส่วนทางด้านของเลเช่ครับวันนี้ให้โค้ชอย่างโรเบโตดาเวซาครับนะเตรียมจัดระบบมาแบบ สี่ สาม สาม ครับผู้รักษาประตูครับนะเป็นด้านของฟอร์คอนครับส่วนด้านของแบ็กโฟนี่ครับนะทางแบ็กขวาครับเป็นด้านของเกเดครับทางแบ็กซ้ายเป็นด้านของกาโลครับโค้ชแบ็กวันนี้ครับนะเป็นด้านของปอลาซิตนะครับนะจับคู่กับปาซิลาโต้ครับส่วนในกลางสามตัวครับนะมีด้านของกาบาครับมีด้านของลอมมูยอนครับส่วนก็เป็นด้านของลาเฟียนะส่วนด้านหน้าสามตัววันนี้ครับนะก็จะมีทางด้านของสเตเฟสซาครับมีด้านของเคิร์สโตวิกครับอีกคนเป็นด้านของอาวิดนะครับนะก็เป็นสามตัวเก่งทีมครับคอยล่าข่ายในค่ำคืนนี้นะครับส่วนด้านของราคาแฮนดิแคปวันนี้ครับนะเป็นด้านของยูเวนตุสครับเปิดมาต่อที่หนึ่งลูกเลยครับนะราคาหลังหน้าครับอาจจะไหลขึ้นถึงลูกควบลูกครึ่งนะส่วนด้านของราคาสูงต่ำนี้ครับนะเปิดมาที่สองลูกครึ่งครับส่วนด้านของราคาหนึ่งคูณสองครับราคาหนึ่งก็ให้เจ้าบ้านชนะครับอยู่ที่ หนึ่งจุดห้าสอง เท่านะ ราคาสองครับก็ให้ทางทีมเยือนชนะครับอยู่ที่ ห้าจุดหกศูนย์ เท่าครับก็จะบอกว่าเรทราคาหนึ่งคูณสองที่ออกมาครับทางเว็บก็มองว่าครับโอกาสที่ทางยูเวนตุสจะชนะครับนะสูงเกือบสี่เท่าด้วยกันเลยนะวันนี้ครับนะทางยูเวนตุสครับพวกเขาก็จะได้เปรียบในการเล่นในบ้านก็เรื่องของเสียงเชียร์ครับนะส่วนด้านของผลงานของพวกเขาครับนะของทั้งสองทีมครับผมจะดูว่าทีมเยือนนะครับนะค่อนข้างผลงานดีกว่าเยอะครับส่วนการลงทุนนะครับนะก็ต้องบอกว่าเลเช่ชั่วโมงนี้ครับนะทำเงินได้ตลอดเลยครับนะถึงห้านัดติดต่อแล้วครับถึงแม้วันนี้ครับนะเรทราคาครับจะเปิดมาค่อนข้างแปลกนะครับให้ทางยูเวนตุสนะครับนะเปิดมาต่อค่อนข้างสูงมากครับนะอยู่ที่หนึ่งลูกครับราคาไหลหน้าอาจจะไหลถึงลูกควบลูกครึ่งด้วยกันครับแต่ถ้าดูจากผลงานนะครับนะกับฟอร์มชั่วโมงนี้ครับกับการลงทุนครับดูแล้วนี้ครับนะผมขอกัดฟันครับลองมาทางด้านของเลเช่ครับนะที่ราคาที่หนึ่งลูกครับฟันธงก็จบกันไปแล้วครับนะหนึ่งคู่ครับที่ทางซูแมวเอามาฝากสำหรับทุกคนนะครับนะสำหรับใครครับที่ชอบเล่นบอลสดครับชอบเล่นบอลสเต็ปกันครับนะก็อย่าลืมเข้ามาขอกันในกลุ่มครับตอนนี้เข้ากลุ่มฟรีครับไม่มีเสียค่าใช้จ่ายนะก่อนจากกันไปครับทางซูแมวก็อวยพรขอทุกคนโชคดีครับรับทรัพย์กันทั่วหน้านะวันนี้ทางซูแมวขอตัวลาไปก่อนครับแล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีครับ